ฝ้าย BNK48 เดือด โพสต์ทันทีหลังเห็นตำรวจขู่ใช้กระสุนยาง สืบเนื่องจากวันนี้ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกสาม มีการชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่นัดรวมตัวกันบริเวณหน้ารัฐสภา เพื่อชุมนุมติดตามการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยจะมาทั้งทางบกและทางน้ำตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น พบว่ามีการรื้อลวดหนามและแท่นปูนที่ตั้งขวางออก เจ้าหน้าที่จึงนำรถน้ำแรงดันสูงมาเผชิญหน้า และฉีดใส่กาดผู้ชุมนุมอย่างต่อเนื่อง ห้าถึงหก ครั้ง โดยตอนแรกเป็นน้ำเปล่า แต่ต่อมาเจ้าหน้าที่ประกาศให้ใช้น้ำผสมแก๊สน้ำตาฉีดใส่กาด ส่วนตำรวจอีกชุดตั้งแถวพร้อมโล่และกระบอก ส่วนกาดผู้ชุมนุมได้ปาถุงสี พลุควัน และก้อนหินเข้าใส่เจ้าหน้าที่ ทำให้เกิดเหตุชุลมุนขึ้นในพื้นที่ โดยเจ้าหน้าที่ยังประกาศว่าหลังจากใช้แก๊สน้ำตาแล้วไม่ยอมหยุด จะยกระดับด้วยการใช้กระสุนยาง ล่าสุด ฝ้าย BNK48 ที่เคยออกมาแสดงจุดยืนก่อนหน้านี้ ก็ได้โพสต์ถึงเหตุการณ์ข้างต้นผ่านเฟซบุ๊กว่า แจกกระสุนเหมือนแจกลูกอม ชีวิตประชาชนมันไม่มีค่าเลยหรอ พร้อมทั้งแชร์บทความ แพทย์ชี้กระสุนยางอันตรายถึงชีวิต ไม่ควรใช้กับฝูงชน